ครับ วันนี้จะทำข้าวอบใบบัวครับ ที่สำคัญก็คือเผือกนี่แหละครับ เผือกหนึ่งหัวนี่เผือกแบบที่มันยาวๆนะฮะอย่าเผือกสั้นๆเผือกสั้นๆมันจะไม่หอมแล้วก็ เพราะพวกนี้ส่วนมากก็สุกหมดแล้วคือทำสุกหมดแล้วทุกอย่างเดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าแครอท แครอทนะฮะแครอทเราก็หั่นเป็นลูกเต๋าหั่นเป็นสี่เหลี่ยมว่าอย่างนั้นเหรอแล้วอย่างเม็ดบัวนี่ก็สุกหมดแล้วต้มสุกหมดแล้วทุกอย่างสุกหมดแล้วครับ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือใบบัว ฮะนี่บรรยายเป็นภาษาไทยแล้วก็เดี๋ยวต้องบรรยายเป็นภาษาจีนเพราะว่าส่งไปประเทศจีนภาษาไทยเขาอ่านไม่รู้แต่ถ้าบรรยายเป็นไทยเขาแปลได้เขาสามารถแปลได้นะครับนี่เดี๋ยวก็จะเป็นภาษาจีนครับต้อง ขออภัยด้วยต้องบรรยายเป็นภาษาจีนนะครับ ครับแค่นี้นะครับถ้าภาษาไทยก็บรรยายแค่นี้แล้วครับเมื่อกี้บรรยายเป็นภาษาไทยนี่ก็บรรยายเป็นภาษาจีนเพราะว่าจะส่งเข้าเมืองจีนนะครับต้องบรรยายเป็นภาษาจีนนะฮะเจ้ากินยี่ไก่สีอะไรจอดอยากกิ โอ อเหี่ยวปังอเหี่ยว就是奶叶，那就是只叶就对啦，啊，只叶来包，那暹罗人真正下成个，还有造了汤做过过，那主要就是呃，长山有无这个叫做แครอท暹罗叫แครอทแล้วก็奶子啊，奶子แล้ว香菇แล้ว就是藕啊，白拐啊，有人家咧落只杨梅英，杨梅英人家又无落，人家有落，了这就长这个说明顶又对，了这暹罗叫做粟，这就当叫咩啊？叫粟，粟就是来河，食来去芳头又对啦，这个免用免用手过了，过过个，那好我走了汤这过过有白拐啊，有杨梅英，有藕，了主要就是饭，饭，这就是咱师傅识了，咱长山师师毋对样，师师叫做来焖，了正来炒，这毋是。好我走了汤，这过过，啊，这就是藕叶，就是奶奶个叶就对，好来包啊，炒好了来包，样样物食了来包落去，了来做了摆到顿予伊会影就对啦。这就是就这样打，哦，这打好我做了汤，这就是过过袂恶，过过，嗯，这什么叫做แครอทนะแครอทจะพูดพูดเดียวแล้ว做做现在做了就那点，做啊，叫做做豆子，好为影就那点，这个毋是落咩色啊，大家皮已经配好了，就咱就买了啊，这里来做做豆子就对，啊，啊，四方四方就来用红薯豆子就来用，好为为影就来点就对，这个落去影呢，无咩解啊，啊，这个过过，啊，然后咱又落去洗面色，面色了才来，这个炒个生片油就对啦，炒生片油，食后就才来炒个饭，这就先叫予伊学影光就那点，也毋是咩解，落伊影光啊，照过过，啊，啊，这就就好了，然后就来汤为一色，再色就来点过过。ครับหมูก็หั่นเป็นแบบลูกเต๋าเหมือนกัน ก็คือสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมว่าอย่างนั้นก็คือสุกแล้วสุกหมดแล้วทุกอย่าง หมูก็ทอดสุกแล้วนะเดี๋ยวก็เพียงแต่ผัดและรวมเท่านั้นเอง เป็นแบบง่ายๆ ไม่มีอะไรยากครับ นี่ก็ถ่ายหมู เฉพาะหมูอย่างเดียวให้ดู แบบง่ายๆ ง่ายทั้งนั้นนะฮะ ครับ อ่าเจียวอะไรเขียวก็โออะไรผูอิ้ว อ่า แล้วเมื่อกี้ลืมบอกใส่ซุปประมาณหนึ่งก้อนนะฮะต้นหอมนี่เอาไว้ โชว์เท่านั้นเองไว้อยู่ข้างบน แล้วก็น้ำมันกระเทียมเจียวนะฮะนี่กระเทียมเจียว เราเจียวไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่า อย่างนี้ของง่ายๆ เจียวให้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะแล้วเห็ดหอมก็ ตุ๋นเสร็จผัด เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผัดใส่กระเทียมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ข้าวเดี๋ยวก็ผัด แล้วก็ห่อให้ดูเป็นวิธีที่ง่ายๆ ไม่มีอะไรยากงานของผมง่ายๆนะครับ เป็นงานที่ ง่ายๆเอาว่าอย่างนั้นเถอะออเปิงนะ โอเปิงอยู่เยอะนะ โอเลยชาหลอกแก่แก่หยอเขาว่าเจ้าหรือถ้อยเจ้าโกยโกยอ่าสายอย่างซีตึงซัวอยู่อ่าบ่อหลอกจากที่ตือเน็กบ่อหลอกในกายอ๋อเจ้าหลอกตือเน็กอ่ะ ครับ นี่ก็เอาเผือกลงไปทอดก่อน ใส่เผือกหลอกโอหลอกไปปูหัวเซ็ก หัวเฉียอยู่เยอะ เจ้าโอใส่เลาะ เลาะจะแกไม่ขัดโจยไม่ขัดโจย ไม่ขัดโจย ขัดโจยออกออกคู่อ่ะ ไม่ขัดโจย แล้วปุ๋ยเฉียอยู่เจ้าปุ๋ยพังปุ๋ยเซ็ก แค่โกยแล้วเดี๋ยวช่วยช่วยนั่งอยู่หมาย ช่วยช่วยนั่งอยู่หมายเดี๋ยวเดี๋ยวปู这个喏，一喏会开，就在就知啊，上过，一上过，这个啊，这个就切了，这个又爱切了，一切伊就芳，然后人人来炒，叫做来来炒咯，咱当咱做毒叫做花花菜，啊来咱做毒菜系咪就使预备好了？去去到有去人食样就来花这个，加加样啊，你炒咩鸡炒咩鸡，使使样样咩色后，样样色后，了来花这个，就叫做花菜。做毒是就定样使用，你呢去有咩看看你做，做无好食，人爱食伊当定，你落顶远落会好了，叫做花菜，你来看啊，就这就好了啊，这就爱捡起来了，伊就切，这个就色啊，上过，你个无头，啊，这样就色啊，色啊，咱叫做。花就咩就爱听，你爱捡去落落，去落捡起就对，就来做过。叫来使放我一个半使，放个半哦，啊，这样就色啊，伊就切，啊，就切切着，切切着，就该就是烧后，就切后就对，啊，这个过。铺喏喏会绿汤又好，了后晓就我家己另外铺免免样样捏就对啦，这个无无无样样捏就对，啊，这样又好食啦，这样好食，切切着这样又好食。这过呐，袂恶，我来菜该先过，啊，这样啊，你听个声又咔咔叫，大家就识啊，这样就好捡起来啊，捡起，这个呢，这个爱这个诚好，暹罗人爱食伊酥酥，酥酥又芳又对啦，啊，这样咔咔叫，这样又好食，也又叫做样样色啊，样样色啊，你后来回这个就这样，นี่เป็นแบบวิธีง่ายๆข้าวผัด ข้าวผัด อ่าใส่พวกว่างั้นเถอะ จะใส่เผือก นี่ก็เอาเผือกมาทอด ทอดอย่าใส่เยอะจนเกินไปถ้าใส่เยอะไปมันจะทอดยาก มันจะทอดยาก นี่ก็เหมือนกัน เราต้องใช้ไฟแรงเหมือนกันถ้าไฟร้อนไฟอ่อนมันจะติดกัน ไฟอ่อนมันจะติดเป็นเป็นก้อนว่างั้นเถอะ ไฟร้อน ไฟแรงจัด มันก็จะ จะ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 ไม่เกาะเป็นก้อนถ้าไฟเบาเกินไปมันจะเป็นก้อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเหนียวติดเป็นก้อนเลยเหมือนกับ ยังไงอ่ะคล้ายๆมันละลายอ่ะเหมือนกับเราใส่น้ำมันละลายมันจะติดเป็นก้อนๆอ่ะอย่างนี้ไม่เป็นก้อน ข้อสำคัญ ไฟแรงน้ำมันต้องเยอะพอควรถ้าน้ำมันน้อยก็เหมือนกันมันก็ติดกระทะ นี่วิธีง่ายๆเนี่ย ขั้นตอนการทอดก็มีแค่นี้นะ เมื่อกี้ทอดให้ดูแล้วนะก็แบบเดียวกันอันนี้ก็แบบเดียวกันวิธีง่ายๆนะ อ่าเดี๋ยวขยายให้ดูเลยก็ได้ขยายให้ดู ว่าอ่าเป็นอย่างนี้ครับโดยจะเอาข้าวตักใส่ ตักใส่ในใบบัวว่างั้นเถอะ ตักใส่ เมื่อตักใส่แล้วเราก็จะห่อ ห่อลงไปแล้วลงไปนึ่งอีกทีหนึ่งมันแล้วแต่ ต่างคนต่างทำ บางคนก็ใช้ใส่กระทะ แล้วก็ลงไปอบ เพื่อให้มันมีกลิ่น เรียกว่าให้มันมี มีมีกลิ่นใบบัวว่าอย่างนั้นเถอะเป็นวิธีที่ง่ายๆไม่มีอะไรยาก นะ เลยเลยเรียกว่าข้าว ห่อใบบัวนี่ นี่ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ห่อให้ดู นะก็มีวิธีการห่อก็ห่ออย่างนี้นะฮะ นี่แหละครับ ห่อง่ายๆแล้วก็ เมื่อห่อเสร็จแล้วก็จับมันคว่ำขึ้นมา จับมันคว่ำแล้วก็ไปนึ่งทีหนึ่ง บางคนก็ไปอบ นี่โดยเราที่จะง่ายๆก็คือใช้เนี่ยคว่ำลงไปเลย คว่ำลงไปเลย นั่นมันก็จะเป็นรูปรูปนี้ นะรูปนี้เดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปในกระทะ เอากระทะอีกใบหนึ่งหมายถึงว่าแล้วก็ปิดฝาลงไปอบเพื่อให้มันมีกลิ่นใบบัวแล้วก็ค่อยมาตักก็แกะออกมาก็เลยเรียกว่าข้าวอบใบบัวเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูแบบวิธีง่ายๆไม่มีอะไรยาก ครับนี่น้ำก็เดือดแล้วแล้วเราก็เอาเนี่ยตั้งไปแล้วครับ ตั้งลงไปในกระทะเลย นะตั้งลงในกระทะ แล้วก็ปิดฝา นะ ปิดฝาไว้นี่ผมเอาฝากระจกปิดให้ดูเพื่อจะได้รู้ว่าวิธีการนึ่งนะ เพื่อให้มัน ให้มันมีกลิ่นขึ้นมาเท่านั้นเอง ให้ใบบัวมันมีกลิ่นกลิ่นใบบัวก็เลยเรียกว่าข้าวอบใบบัวเป็นวิธีที่ง่ายๆไม่มีอะไรยาก ครับ งานของผมง่ายๆแหละครับ นี่ครับ อ่ะมันเดือดปุกปักปุกปักใบบัวมันก็จะนิ่มใช่ไหมฮะเป็นวิธีที่ง่ายๆใบบัวมันก็แป๊บเดียวก็นิ่มแล้ว อ่าเดี๋ยวเดียวมันก็นิ่ม แล้วก็มันก็จะมีกลิ่นขึ้นมาเป็นเป็นมีกลิ่นใบบัวขึ้นมาแล้วว่างั้นเถอะนะเป็นวิธีที่ง่ายๆไม่มีอะไรยากนะงานของผมง่ายๆทั้งนั้นครับนี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วฮะมันก็เริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มเหี่ยวลงแล้ว นี่ลดให้ต่ำลง ครับ นี่ ง่ายๆไม่มีอะไร อ่าเจอเหนียวทีไร เจอเจอจะทอดเลยเราคือทอดแล้วอยู่จะที่ตอและ ที่ตอเพี้ยนและ อ่าและเลื่อนและก็ เยอะใจ เยอะใจเยอะใจแอร์ลงตรงห่อ อ่า อูลังล้ออยู่เองเจ้าหลัก หลักหะ อังลังล้อสี่หะ หลักหะที่ตาอูหลักหะ เดี๋ยวกระนั่งกระนังตาน่ะกระนั่งกระนังตาเยอะๆลงจงห่อ อ่าจะอยู่เท่าอยู่ เท่า ยั่วยั่วยั่วทางแย่ ยั่วครับนี่ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะขยายให้ดู นี่ก็เรียกว่าข้าวอบใบบัวจะอยู่อ๋อหยกตึงนะ就在有就在有好了，就在有水啊啊，就过过好เก่งๆหรือถ้อย ก็就เนี่ยเก่งๆ这就就在就掉啊，这就有เก่งแล้ว ห่วงห่วงห่วงตัวถ้อย这个叫อ๋อหยกตึง就在有个อ๋อหยกยำ就就在叫做งูหะ อ่า有人叫做งูหะ尾，有人叫做乌叶饭也大人叫，有人叫做六客啊，六叶啊，就就呢就好了，乌叶饭，就就就就这样，这就好了，เอาไปแชร์ดูได้นี่แหละครับข้าวอบใบบัว นี่แหละเป็นวิธีที่ง่ายๆไม่มีอะไรยากของผมเอาไปแชร์ดูได้นะฮะก็ยินดี ต้องขอบคุณคนที่เอาไปแชร์ด้วยนี่ถือว่าเป็น อาหารที่เราไปทำทานเองก็ได้ทำขายก็ได้เป็นวิธีที่ง่ายๆนะไม่มีอะไรยาก นะงานของผมง่ายๆไม่นั่นก็เขียนเข้ามาไลน์เข้ามาถามก็ได้ครับเป็นวิธีที่ง่ายๆครับขั้นตอนก็จบแค่นี้อ๋อเหี่ยวปัง นะ 也去学个学学当少呢，就是就这样，结束这样，谢谢诸位。